ดีครับ วันนี้จะมานำเสนอประวัติวรรณคดีเรื่องลักษณวงศ์เสนอคุณครูเตชิตนภัทรานนท์ครับ ประวัติของเรื่องลักษณวงศ์วรรณคดีเรื่องลักษณวงศ์มีมาแต่โบราณ สุนทรภู่นำมาแต่งใหม่เพื่อรักษาไว้มิให้สูญหาย ลักษณวงศ์เป็นนิทานคำกลอนของท่านกวีเอกสุนทรภู่ เป็นเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ที่คนในสมัยก่อนนิยมเล่าให้ลูกหลานฟัง ตัวละครมีทั้งมนุษย์ ยักษ์ ฤาษี พิทยาธร กินรี ม้าวิเศษ และอื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างจินตนาการได้เป็นอย่างดี แต่งเรื่องลักษณวงศ์คือพระสุนทรโวหารหรือภู่ พระสุนทรโวหาร นามเดิมภู่ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 ถึงพุทธศักราช 2398 เป็นอารักษ์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี เขาได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปี และได้เข้ารับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อสิ้นราชการได้ออกบวชเป็นเวลาร่วม 20 ปี ก่อนจะกลับเข้ารับราชการอีกครั้ง ในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นอารักษ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหาร เจ้ากรมอารักษ์ฝ่ายพระราชวังบวร ซึ่งเป็นตำแหน่งราชการสุดท้ายก่อนสิ้นชีวิต เรื่องย่อของลักษณวงศ์ ท้าวพรหมทัตมีมเหสีชื่อสุวรรณอัมพา และมีพระโอรสชื่อลักษณวงศ์ ทรงพามเหสีพร้อมด้วยพระราชโอรสเสด็จประพาสป่า ได้พบนางยักษ์อัปสรแปลงเป็นสาวสวยทำเล่ห์กล จนท้าวพรหมทัตลุ่มหลง ต่อมาจึงสั่งประหารมเหสีและพระโอรส แต่เพชฌฆาตสงสารจึงปล่อยไป นางสุวรรณอัมพาถูกพญายักษ์หรือท้าววิรุณมาศพาตัวไปขณะที่ฤาษีมหาเมฆนำลักษณวงศ์ไปเลี้ยงคู่กับนางในดอกบัวชื่อนางทิพเกสร เมื่อโตขึ้นเรียนวิชาจนสำเร็จ ลักษณวงศ์ได้ฝากนางทิพเกสรไว้กับฤาษีแล้วออกเดินทางตามหามารดาจนพบ และได้ต่อสู้พญายักษ์จนเข้าใจกันดี จากนั้นเดินทางไปกอบกู้บ้านเมือง โดยปราบนางยักษ์อัปสรได้จนได้นางยี่สุ่นเป็นชายา เมื่อพระลักษณวงศ์พบว่าศพของนางทิพเกสรหายไป ก็ให้โหราจารย์ทำนายดู โหราจารย์ก็ทำนายว่า มีผู้นำศพของนางทิพเกสรไปทำพิธีชุบชีวิต ทำให้พระลักษณวงศ์ดีใจมาก และคิดจะออกไปตามหานางทิพเกสร กว่าจะตามหานางทิพเกสรพบ ก็ผ่านเรื่องราวอีกมากมาย จนเกสรสุริยวงศ์โต เรื่องราวจึงจบลงอย่างมีความสุข ละครเอกเรื่องลักษณวงศ์ได้แก่ ท้าวพรหมทัต สุวรรณอัมพา นางยักษ์อัปสร วิรุณวงศ์ ท้าววิรุณมาศ กันทิมา ฤๅษี นางยี่สุ่น ลักษณวงศ์ตอนเด็ก ทิพเกสรตอนเด็ก ทัดโกสุนตอนเด็ก และผึ้งน้อย
ลักษณะคำประพันธ์คือ แต่งเป็นกลอนนิทาน
ข้อคิดจากเรื่องลักษณวงศ์ ลักษณวงศ์เป็นนิทานที่คนในสมัยก่อนได้ให้ความสนใจมาก และอ่านกันแพร่หลาย เป็นนิทานที่มีคุณค่ามากทั้งในด้านวิถีชีวิต ความเชื่อของคนในสมัยก่อน คติสอนใจในเรื่องความกตัญญู การช่วยเหลือเอื้อเฟื้อจุนเจือกัน และความซื่อสัตย์สุจริตเป็นต้น ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีในปัจจุบัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ